สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยว สามเหลี่ยมทองคำนะครับ นี่เราก็อยู่ที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับพี่น้อง นี่ครับพามาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศ สามเหลี่ยมทองคำครับพี่น้อง ตรงที่ผมอยู่นี่อยู่ฝั่งไทยนะครับ อันนี้คือ ประเทศพม่านะครับ อันนั้นคือฝั่งลาวนะครับ นู่นฝั่งลาว บริเวณนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงครับ นี่ให้เห็นครับ ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีครับ นี่ครับ ถ้าจะข้ามไปฝั่งลาวก็มีเรือบริการนะครับ สามารถข้ามไปเที่ยวได้ครับ โดยที่บ่มีพาสปอร์ตครับผม คือไปได้ในส่วนที่เขาให้เที่ยวนะครับ ข้ามไปฝั่งลาวก็ มีค่าเข้าที่ ประเทศ ลาวนะครับ คนละ50 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีเรือบริการ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็มาไหว้พระครับ นี่แอบถ่าย ท่องเที่ยวนิดหน่อยครับผม ก็เป็นสีสันครับ นี่ก็เป็นรูปหน้าด้านองค์พระ นะครับผม ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำโขงเลยครับ พระองค์ใหญ่นะครับ ไปครับพี่น้องจะพาขึ้นไปไหว้นะครับผม รับชมนำกันไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ ตรง สามเหลี่ยมทองคำนะครับผม นี่องค์พระใหญ่ครับกราบไหว้ขอพรครับพี่น้อง แล้วก็เป็นฝั่งน้ำโขงครับ เป็นวิว ฝั่งประเทศลาวครับผม ไปครับพี่น้องนี่พามาไหว้
สิไปไหว้พระกันครับ
พระครับ อันนี้องค์พระใหญ่ครับ ติดอยู่น้ำโขงนะครับพี่น้องอยู่จังหวัดเชียงแสนครับ เดี๋ยวพาไปไหว้พระขอพรครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศองค์พระใหญ่นะครับ อยู่สามเหลี่ยมทองคำนะครับผม นี่บริเวณ บนวัดนะครับ นี่องค์หลวง พ่อนะครับ สีทองตั้งอยู่ข้าง ริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่บรรยากาศด้านล่าง ครับผม